เลขเด็ดเลขดัง ไอ้ไข่ให้โชค เลขแม่นล่างอาจารย์พันทิพย์เซียนลึกลับ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับปลาทูหวยเด็ดนะครับ เลขแม่นบนงวดนี้ให้วิ่งเก้า สามตัวมีเจ็ดเก้าหก ศูนย์เก้าหนึ่งและสองเก้าสาม สองตัวบนมีเก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าหก เลขแม่นล่างงวดนี้ให้วิ่งสอง สองตัวล่างมีสองสอง สองสาม สองหก และสองแปดครับ เซียนลึกลับงวดนี้ให้วิ่งบนเก้าวิ่งล่างสี่ สามตัวบนให้เน้นสามเก้าห้าหางเดียว สองตัวบนให้เก้าสาม เก้าสี่และเก้าห้า แอดให้เน้นเก้าห้า สองตัวล่างมีศูนย์สี่ ห้าสี่ หกสี่และแปดสี่ เน้นหนักศูนย์สี่ รัฐบาลไทยเม็ดเดียวเน้นๆงวดนี้ให้สามหนึ่งกับหนึ่งสามครับ ไอ้ไข่ให้โชคสามตัวบนมีเจ็ดหกสี่ สองตัวมีหกสี่ หกเจ็ดและสี่เจ็ด ส่วนชุดสองตัวล่างไอ้ไข่นะครับสองตัวล่างมีสองสี่ สองห้าและสองเจ็ด อันนี้นะครับของอาจารย์พันทิพย์ อาจารย์พันทิพย์งวดนี้ให้เด่นบนสามกับแปด เด่นล่างหนึ่งกับหก สามตัวบนมีสี่สามหนึ่งกับสี่แปดหนึ่ง สองตัวล่างอาจารย์ให้สามหนึ่ง แปดหนึ่ง สามหกและแปดหกครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตามคลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้วครับขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ